ดูคนทำไข่เจียว ไอ้ดิ
เดี๋ยวได้กินแน่เพื่อน
เออ กระเทียมมีเปล่ากระเทียมใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมด้วย
ใส่ดิ
กระเทียมไม่มี
มี
มีนะหอม
กระเทียมมีกระเทียมมีอยู่
อืมกระเทียมผมผมไปกินใส่กระเทียมนะพี่
อ๋อแล้วแต่งั้นอ่ะ
จะใส่หอมว่าไปยัง
ร้อนยังอ่ะ
เย็น
ไอ ไอ เราต้อง
แน่ได้แล้วได้แล้ว
เออ โอ้ยไข่เจียว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปแตะมันที่ไฟมันไปกันเออปล่อยให้มันแข็งตัวก่อน ให้มันแข็งตัวก่อนอันนี้มันยังยังอ่อนอยู่ ถ้าเวลาเราเราพลิกมันจะแตกนะ
แม่ซื้อ อะไรมาให้แม่เลยนะ ผมขอโทษทีพ่อ
อ่ะตามสบาย